มาค่ะเพื่อนๆ ตัดขาเห็ดกันจ้า นี่ผลงานวันนี้นะคะ ผลงานวันนี้จ้า ดอกใหญ่ๆอวบๆ นี่ค่ะ อยากอวดนะจ๊ะ อยากอวดจ้า ตัดขาเห็ดกันนะคะทุกคน โอ้ยทุกคนค่ะดูช่อนี้นะจ๊ะ งามขนาด <coughs> สดๆใหม่ๆจากขอนนะคะเพื่อนๆมาเลยจ้าโลละบาทจ้าโลละบาท โอ้ยมันหนักหนักมากนะคะทุกคน เพราะว่าเต็มตะกร้านะเดินนี่กว่าจะถึงบ้านนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ดหูหนู ฟ้าก็ทำตั๋วรถหายนะคะ ตั๋ว ตั๋วรถตั๋วปีเนาะ ก็เลยต้องโทรไปบอกให้ที่ทำงานก็ทำตั๋วรถให้ใหม่นะคะ ตอนนี้ไม่มีตั๋วรถก็เลยเดินค่ะ อันนี้ก็มีหูหนูมาหน่อยนึง เจอก็เลยเก็บมาด้วย ทุกคนดูช่อนี้ค่ะ ขาวโพลนเลยจ้า ตอนนี้เราก็จะมาโชว์เห็ดกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนที่ตัดอยู่ในขอนนะไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้โชว์นะคะ เพราะว่าเออตัดมือนึง ตัดมือถือกล้องมือนะคะ มันก็ไม่ค่อยไม่เออโชว์เพื่อนๆเออไม่ค่อยได้เนาะ ตอนนี้ก็จะมาทำความสะอาดเห็ด โอ้ยดูช่อนี้ค่ะเพื่อนๆทุกคนนี่ขาวจั๊วะ พรุ่งนี้ฟ้าต้องไปทำงานแล้วนะคะ ก็คงจะ ไม่มีเวลาได้เก็บ จริงๆไม่คิดว่าจะได้เจอเยอะขนาดนี้นะคะทุกคนเพราะว่าก็จะกลับบ้านแล้วเนาะก็เดินไปไกลไกลมากแล้วอะมันไม่เจออะ จริงๆตั้งใจไปหาเห็ดหูหนูนะเพราะว่าไม่คิดว่าเห็ดนางฟ้าเขาจะยังมีหลงเหลือให้เก็บอีก แต่เผอิญวันนี้นะป้าว่าไม่ได้เห็ดหูหนูเลยได้มาแค่ไม่กี่ดอก เมื่อวานนี้จะไปเมื่อวานนี้เห็ดหูหนูเยอะค่ะวันนี้ไม่มีเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูไม่ไม่เจอ ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่เห็ดหูหนูเห็ดนางฟ้านะคะวันนี้ผลงานนะคะ ผลงานของวันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะมาทำความสะอาดเห็ดนะคะแล้วก็จะล้างแล้วก็จะนึ่งใส่ช่องฟิตไว้กินนานๆนะคะเอาไว้แกงเปิด ต้มยำนะคะ นี่ค่ะ สวยงามบอ อยู่เมืองนอกนะคะเพื่อนๆไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้จะมีเพื่อนเยอะนะคะก็เลย ใช้ชีวิตอยู่กับป่าแล้วก็อยู่กับที่ทำงานเนาะ นี่เป็นชีวิตที่มีความสุขที่สุดแล้วนะคะ อยู่ป่าแล้วก็ วันหยุดก็เข้าป่า วันที่ทำงานก็ไปทำงาน ชีวิต ของคนอยู่เมืองนอกก็มีความสุขแค่นี้แหละนะคะ ฟ้าก็มีความสุขที่ได้เข้าป่านะคะ เข้าป่าเก็บเห็ด มีเห็ดอะไรก็เก็บนะ หน้าไหนมีเห็ดอะไรก็เก็บ มีเห็ดผึ้งหวานก็เก็บเห็ดผึ้งหวาน แต่เห็ดผึ้งหวานก็ที่แถวเอ่อ แถวเยอรมันก็ ไม่ค่อยเยอะนะคะ เหมือนประเทศเพื่อนๆบ้านเขาจะมีเยอะเยอะกว่าให้เก็บเนาะ อย่างฝรั่งเศสหรือ นอร์เวย์สวีเดนแถวนี้เขา พวกเพื่อนๆเอ่อ ที่อยู่แถบนั้นเขาก็จะมีเก็บเยอะกว่า กว่าในกว่าประเทศเยอรมันนะคะ เพราะว่าฟ้าอยู่ที่เอ่อที่ในเมืองเนาะมันก็ไม่ค่อยมีป่า ไม่ค่อยมีป่าที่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 เป็นเห็ดผึ้งหวานออกนะคะ แต่ก็เผอิญโชคดีว่ามี มีป่าเห็ดนางฟ้ากับป่าเห็ดเออหูหนูเนาะ ก็เลยได้ มีโอกาสเวลาวันหยุดก็ไป ระงับสติอารมณ์ในป่านะคะเพื่อนๆ พักผ่อนหย่อนใจนะคะในป่าเก็บเห็ดมีความสุขค่ะ อุ้ย ดอกเนาะ อวดแล้วอวดอีก อยากอวดค่ะเพื่อนๆ อืมดูขา ขาอวบ ดอกเล็กๆนี้จะเอาไว้ตำเอ่อต้มยำ เอาไก่ออกจากตู้เย็นแล้ว เดี๋ยวจะ ต้มยำแล้วก็กินข้าวนะคะแล้วก็ไปทำงาน ทำงานช่วงเย็นนะคะ